กับสบายดีป่าลุงกับสบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเนาะ
สบายดีพี่น้อง
นะกับสบายดี เอฟ ซี บ่ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะสบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะมื้อนี้พวกก็สองของบ่าวตาคือเก่า
โอ
มื้อนี้จักอ้ายไปเฮ็ดหยังเนาะส่วนขี้ควายว่าบาบาบาดิ
้ อ่า
สิพากันไปพังสาป่าลุง เนี่ยขั้นตอนแรกเฮาก็คือ เอา
เอาขี่ควาย
เอาขี้ควาย ขั้นตอนที่สองก็คือห้ำปนเนาะ
แต่ตอนนี้เหม็นแล้วพี่น้อง
ขั้น ตอนนี้เหม็นแฮง เอานะเอาห้ำบ่
โดย
เออเอาห้ามบ่อ่ะ
เอาเอาไว้ก่อนนะนะ
ขั้นขั้นตอนที่สองเฮา เฮาสิเฮ็ดได้เนาะนี่ ทางอ้ายเพิ่นสิเปิดสาก บริการ เองเนาะนี่นะ ขี้ควายโคตรเหม็นเลยป่ะลุง ปนกับห้ำมึงเนี่ย อื้อหือ ขั้นตอนที่สองก็คือ
เขย่าก่อน
ขั้นตอนที่สามเขย่านี่ เขย่าแล้วก็เนียนเนียนกันเข้าไปเนาะ
ปู้วิ
วิธีหาวิธีหากินบ้านเฮาคือแบบนี้เนาะ
ดึงก่อน
ช่วงโควิด โควิดบ่ได้คอยหาอยู่หากินเราก็ต้องหากินแบบนี้เนาะตลาดก็บ่ได้ขายบ่ลุง อยู่แล้วล่ะ หากินหาปูหาปลาไปแล้วเนาะอยู่บ้านเฮา มาดเนียนพุ่นแล้ว ว่าคล้ายๆแบบคนคล้องขึ้นนั่นนี่ <laughs> นี่ อ่าเถอะ เนียนกันลงไปเนาะ อืม กี่คุ้ยกับห้ำเนียนกันเข้าไปเนาะ ต่อไปเอาหยังใส่อีกไง
ฮะ
ปวกบ่
ปวกใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้
หัวปวก ปวกนะเดี๋ยวไปงัดเอาอยู่วางหลุมเลยงัดเอาปวกอยู่วางหลุม
โดย ปวกเฮา ถ้าเฮาสิใส่ปวกเฮาก็ใส่เป็นหัวโลด
ใส่เป็นหัวหรอบ่
โดย
เออ อ๋อแจ๋วนะเนาะใส่เป็นหัว
แจ๋ว
ได้ได้ได้คันเราใส่เขาก็ต้องใส่เป็นหัวเราขี่รถขึ้นโน่นไปงัดไอ้พุ่นก็ได้ หรือไปงัดไอ้พุ่นก็ได้แล้วแต่มา
ก็กันพี่น้อง ไป
ไปลง ลงหวยแล้วกันเนาะ ไปเราเบิ่งเราส่งนำกันเด้อ เราก็มาเริ่มเห็ดก่อนกันเลยเนาะ อ่าเจ้า โอ้ป้าคือเถอะเนาะ อ่า
คือขี่แท้เนาะ
<laughs> นี่เห็ดจักก้อนได้มั้ย
ว่าสิเฮ็ดสี่ก้อนนะพี่น้อง
สี่ก้อนเนาะ เฮ้ยเห็ดไปเห็ดมามันทีเหลือสามพอน
บ้า
ให้ได้สี่คือเก่าบ่
แบ่งสรรปันส่วนกันอยู่
อ่าตัว <coughs> เห็ดวิธีเห็ดก้อนปุ่มเบิ่งเอาเด้อไผที่กำลังบ่จักวิธีเห็ดเนาะบ่ตาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ <laughs> ที่จริงแล้วก็ซ้ำบอกตัวเอง <laughs> นี่อันนี้ทางมืออาชีพเพิ่นนักมาเฮ็ด
แจ๋ว
อ่าเด้อ ดูนะ เพิ่นตบเบิ่งคัน คันข้างในดังเปะเปะเปะมันแน่นแล้วมันพอเลยนะหนาน่า
บุญเลยอ่ะ
<laughs> มีอารมณ์ขันแล้วนะกันไปกัน
แจ๋ว
<laughs> เป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วประเทศ
เราไม่ต้อง พูดแล้ว
น่า <laughs> ป้าเด้อ
ตบให้ตบให้มนพี่น้อง
อืมตัวเพิ่นมนบ่แม่นแนวอื่นดอก เหลือก้อนนี้อาจสิน้อยกว่าเก่าก้อน
เฮ้ยก้อนนี้เฮงใหญ่
ให้ใหญ่บ่นี่ก้อนสุดท้ายท้ายสุด
โดย
อือหือ
เขาให้กันมาขึ้น
ฮะ
ชุมไอ้หลืดชุม นี่บ้านอาจารย์
เออเขาเจ้าก็มาทิมคือกันบ่
โดย
โอ้เขาเจ้าเมื่อหรอบ่เจ้า
ยังยังยัง
อยู่วางได้นะวางเทิงบ่
โดยเพราะว่าเฮาเว้าได้ว่ามื้อนะเฮามาถิ่มได้
เออ อืมเพิ่นก็เลยมา
โดย
เออ อ่าตัวเพิ่นกำลังปั้นเนาะเฮาก็รอเบิ่งเราส้มนำกันตอนเฮาเอาลงไปไว้เนาะว่าเฮาสิเอาลงไว้แบบใดเนาะ รอเบิ่งเราส้มกันเด้อ เด้ขั้น
ใส่ไม้ก่อนพี่น้อง
ขั้นตอนต่อไปเฮาคือใส่โปเนาะ ใส่โปเพื่อให้ฮู้ว่าเฮาถิ่มไว้จุดใดเนาะ นี่ มันสิลงกันแบบนั้นและท่วมหมดบ่ <laughs> เด้
มันก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง
เด้นะ อ้ายเพิ่น สิลงไป
โอ้ ย
วางไว้แล้วเนาะวางไว้แล้วก็สิ
พูดแล้ว
ปาโธ่ บ่แม่น บ่แม่นเลิกๆแล้วนะตื้นเพิ่นนะ <laughs> บ่เป็นหยังเพิ่นนะ
ไม่ก่อนพี่น้อง ยาวไป
ยาวโพดเพิ่นนะ
เขาใส่ประมาณแล้วก็เวลาป้าเขามันสิติงดุกดิกดุกดิก
น่ะเวลาปลาเขาอาจสิติงยึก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 เหือโอ้เซียนน่ะสิรู้จักดอกเซียนน่ะ
แจ๋ว
เด้นะเพิ่นเสียบลงไว้ใส่ก้อนปุ่มเนาะ เบิ่งเอาเด้อวิธีมัน วิธีถ้า พี่น้องเขาได้สนใจอยาก เฮ็ดเบิ่งเนาะต้องลองเบิ่ง เด้ทางอ้ายเพิ่นถิมาไว้เนาะ มุดลงไปพร้อมเนาะ เหลือแต่โปเฮ็ดจะโดอยู่นี่
โอ้สูง
สูงบ่บ่ว่าที่สิหักออก
ไม่ว่าสบาย
สบายบ่เฮาได้สิฮู้จัก
โอ้ถ้าลงมาเลิกแบบนี้มันบ่ไหวเด้
ฮะ อ้ายเพิ่นทดสอบเบิ่งว่าบ่อนใดมันสิเลิกสิตื้นเนาะ นี่ก้อนที่สองแล้วปะลุง เอ้ ก้อนที่สองเพิ่นสิเอาลงไปวางไว้อีกเนาะ นี่ ว่าแบบบ่ถอดเกิบไปเลยบ่
โอ้แจ๋ว
<laughs> ต้องใส่ โป พอให้รู้จักว่าเรา วางไว้วางใดเนาะ
โอ้ยเลิก
<laughs> บ่เลิกดอกบ่เลิกดอก
โอ้
นะ เด้ ก้อนที่สองผ่านไปเนาะ เด้ ปโลขึ้นมาเลย
โอ้สูงซะ
สูงบ่ เพิ่นว่าสูงโคตรแล้วยับลงไปอีก ก้อนที่สามกำลังเริ่มบ่ลุงมันหมุนก็เลยปั้นใหม่นะ โอ้เปเปเปไปเลยมันเห็ดป้าเถอะ ว่าเตรียมมาลง
ใส่ก้อนใหญ่ๆพี่น้อง
เห็ดก้อนสีใหญ่ไปเลย ห่างจาก สองก้อนมาประมาณครึ่งกิโลเมตรผู้ยัง
แจ๋ว
<laughs> ไกลกระตือ ปลอมตัวนี้บ่มีบ่มีอันนั้นซ้ำบ่ บ่มีเหี่ยวซ้ำบ่
ไม่ก็ได้
บ่มีก็ได้บ่
ไปมา
นี่ ลงไปแบบลงก้อนที่สาม นี่ ก็อาจสิประมาณนี้เนาะบอน บอนเฮาทิ่มปุ่มกัน นี่แหละเนาะวิธีหาอยู่หากินบ้านเฮากัน นี่ ยังยังเลือกบอนนี่ละว่าเฮาสิทิ่มลงบอนใด ฮะบ่ตาทิ่มโยนลงไปแต่เทิงเหนือตุ่ม <laughs> โยนบ่เป็นเอา
เสียบต้าหาใหม่ใหม่นะพี่น้องเอ้ย
หาไม้ใหม่บ่หาไม้ใหม่ก็ได้คือกัน หาปลอมใหม่แล้วปะลุง นี่ก้อนที่สามเนาะ ก้อนที่สามมันก็สิได้วางไว้ประมาณนี้เนาะ นี่ทางผู้อ้ายเพิ่นยังหา บอนวางไว้อยู่เนาะเด่น ปลอมมันอาจจะสิเด่น เด้ ขึ้นมาแล้ว ก้อนที่สามผ่านไปก้อนที่สี่ให้ไปไว้เถอะนะบัด เห็นยังวะนี่ ก้อนที่สี่ก้อนสุดท้ายเนาะ ปลอมเฮาได้บ่เนาะซั่น
มาได้สิลงเอาหายดอก ได้แล้ว ใช่ไหม
ทางไหนก็บ่ฮู้ว่าเห็นหยังฟ้าเฮ็ดทางขามคักลิ้น วางน้ำหวยมาแห้งเจ้ากล้าขามอยู่บ่นี่ วางน้ำหวยมาแห้งได้เนี่ยกล้าขามอยู่บ่ เอ๊ะเฮานี่ยะนั่นเฮา รอรอเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะ ทิมปุ่มคือกันบ่เนาะ เดี๋ยวไปดูเบิ่งก็ได้วิธีหาอยู่หากินบ้านเฮา อือหือ ว่าที่อะตั้งแต่อยู่โคก
ว่าทำมาอันใด
โอ้ เนี่ย
เสียอยู่เสียอยู่
เรารอเบิ่งเราส่งกันเนาะ
เสียเพิ่นอยู่
ว่าเพิ่นสิมานอยู่บ่เนาะซั่น
เสียเพิ่นอยู่
ค่อนค่ำลงแรงแล้วปะลุง เนี่ย ทางอ้ายเพิ่นจัดการก้อนที่สี่ก้อนสุดท้ายนะ มกอีหม่ำลงไปเลยนะ ไปได้มันบ่ บ่เข้าแปลว่าใส่หม้ออีก วางก่อนที่สี่เป็นที่เรียบร้อยเนาะป้าลุงรอเบิ่งรอชมกันเด้อ บาดเฮามาตึกเนาะรอเบิ่งรอชมบาดเฮามาตึกว่าสิมานหรือบ่เนาะ บาดเฮาก็สิได้เมื่อพักผ่อน อยู่ อยู่เที่ยงหน้าก่อนเนาะแล้วเฮาก็สิได้ สีค่ำๆแล้วเฮาสิลงมาตึกเนาะป้าลุงรอเบิ่งรอชมกันเด้อ เตรียมการเตรียมการป้าลุง เตรียมการแล้ว ก่อนก่อนแรกก่อนแรก รอเบิ่งรอชมกันว่าสิเป็นแบบใดเนาะ สิมานอยู่บ่เนาะ เด้เพิ่นกำลังเจาะลงไปแล้ว เด้ จัดการเลยนะ อีก ยี่สิบไม้ข้างหน้า
แป๊บนึงก่อน
แป๊บหนึ่ง บาทแรกผ่านไปบาทแรกลงไป
โอ้ยเหี้ย
นี่ แจ๋ว ป๊าด ท่าทางลงไปก็บ่ได้ธรรมดาแล้วไปเลย ว่าลูกพี่จัดการแบบ หายห่วงไปเลยเนาะ เด้มันกำลังงมนะตอนนี้เลือกเยอะ ว่าวางแหเลือกง่าย
โอ้ย
ฮะ เลือกบ่ หาลงไป
ลงมาก็
ฮะ
ลงได้อยู่
ลงได้บ่เด้ บ่ตาก็ลงไปงมซอยอ้ายเพิ่นเนาะ รอเบิ่งรอชมกันเด้อป้าลุงว่าบาทแรกเฮาสิมานอยู่บ่เนาะ ผลงานบาทแรกป้าลุง สองโตเนาะแต่ว่าก็ใหญ่เติบอยู่เนาะ เด้ แฮหาสิประมาณนี้ <laughs> เทคอยู่อาจสิประมาณนี้เนาะ <laughs> เด่นสองโตบ่ลุงบาท บาทแรกบาทแรก เราเบิ่งเราส้มกันบาทที่สองเนาะ ไปไปตึกบาทที่สองกันเลยเนาะ บาทที่สองบาทที่สองไปลุง บาทที่สองทางอ้ายเพิ่นจัดการ จ้า ตรงเป๊ะๆไปเลย เอาสิลงไปงมซอยกันเนาะ เพื่อให้มันเห็นไวนะ ตัวที่สามมาแล้วปะลุง ตัวที่สามมาแล้ว ตัวต่อไปนะรอรอรอผลเนาะ ตอนนี้กำลังหมุดเบิ่งอยู่
แจ๋ว
แจ๋วป่ะ เนี่ยตัวที่สี่นะ แจ๋ว หักหลายหักหลายปะลุง อันสิมืดแล้วเนาะกล้องเฮาสิบ่คมบ่ชัดปานใดนะนี่ นี่
เอาเอาก่อนเอาก่อน
เอาอีกก่อนเนาะ ตัวที่ห้าต่อมาเนาะไปเรื่อยๆ
แจ๋ว
แจ๋ว ตัวที่หกตามมานำหลังเนาะ
กำลังกำลัง
กำลังกำลัง ตัวที่หกตามมาอีกแล้วเนาะนั่น ตัวที่เจ็ดเด้
มาก่อนแจ็คอยู่ไส
เนี่ยจักอยู่ไสบ่เพิ่นน่ะ ยังบ่เห็นบ่ แน่
บ่เห็นของโตก่อนฮะ
เออ เด้หาอีกก่อนเพิ่นน่ะ เด้ตัวที่เจ็ดตามมาแล้วบ่ลุง อ้าเธอแจ๋ว มัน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  เด้อ้ายเพิ่นสิหาเอาแล้วเนาะรอเบิ่งรอชมกันบ่ลุงว่าสิได้หรือบ่เนาะเด้ <laughs>
จอกจง
แสนลำบากซะเหลือเกิน <coughs> สิเห็นอยู่บ่เนาะเด
แจ้
น่ะแจ๋ว
ว
ของบ่าวต้าที่บีบหัวไว้ <laughs> ถ้าเฮาบ่บีบหัวไว้บ่อยู่แล้วน่ะ <laughs> ยังมีอีกบ่จัก เด้ แจ๋วตัวที่แปดนะ เด้ อาจสิค่อนค่ำลงแลงแล้วป่ะลุงบ่าวต้าอาจจะบ่ได้ถ่ายก่อนที่สามกับที่สี่เนาะรอเบิ่งสรุปผลว่าเราจะได้หลายปานใดเนาะ เด้รอเบิ่งรอชมกันเด้อ เด้สรุปผลป่ะลุง สรุปผลก็คือได้ประมาณสองสี่หกแปดเก้า เก้าโตพอดีหมานอยู่เนาะเฮามื้อนี้หมานอยู่นี่
คลิปนี้ก็สิได้จากลาพี่น้องแล้วพี่น้อง
แม่น ได้ลาคลิปไปเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของ บ่าวลาน้อยแล้วก็บ่าวต้าเด้อป่ะลุง
คลิปหน้าพอกันไหมพี่น้อง
คลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี
ว่าสวัสดีพี่น้อง
นะ
ค่าแหพี่น้อง
<laughs> ข้าแห